เอาไอเกชาไม่ไหวกูสักตัวเว้ยเออเกชาไม่ไหวกูสักตัวง่ายเอาง่ายเลยเอาง่ายเลยเอาง่ายเลยไม่ใช่พี่สาวอย่ามาเก่งครับไม่ใช่พี่สาวอย่ามาเก่งครับไม่ใช่พี่สาวอย่ามาเก่งเอาไปแล้วเดินหนีกูเลยกูดู ปังโอ้ตายเฮ้ย <laughs> เฮ้ยโอ้โหล้างทองผมจะกระโดดลอกเจ็ดสองโดดเฮ้ยเฮ้ยโอ้จัดเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงจะผลักผลักตูดอันมาทำไมวะไอ้เหี้ยแม่งผลักตูดอันใส่กูเฉยเฮ้ยเฮ้ย โดดลงมาโดดลงมา วัดแทบโอ้โคตรเท่เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยโดดลงมาวันแถบไอ้สัตว์โอ้ ตายอยากวัดแทบโอ้ยมึงจะมากันทำไมเลยเนาะ โดดโอ้ยรอดรอดรอดเฮ้ยรอดรอดรอด เฮ้ยรอดได้ไงไม่รู้ยึก เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่ ปังเอออุ้ยเยี่ยร่างทองฝั่งนู้นเราไปฝั่งนู้นแล้วไงต่อเขาผมวิ่งมาผมวิ่งมาอย่างงี้วิ่งมาอย่างงี้เฮ้ยยิงมาอีกรอบเฮ้ยเขากลัวเขาทำการที่จะเลือกที่จะกลัวไม้เขาเดินหนีผม ผมยืนแอค ผมแอคท่า โคตรเอาเอากลับมาเขากลับมาเขากลับมาเขาเขาโดดเขาโดดไปไหนไม่รู้เขาจะเอาพี่สาวอย่าทำพี่สาวนะเออพี่สาวกลับร่างเงาแบบเดอะแฟตแอมเดอะไวตอนนี้ผมยืนมองหน้าเขาแบบหันหลังเขาเขามองหน้าผมเขาไม่เอาผมตีนเกชาเฮ้ยทุกคนดูดิเฮ้ย เฮ้ยปังโอ้ โคตรโหมองหน้าตีไหมไปหน้าเอาแย่งงานกูเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูหันหลังให้มันมันวับมาตีไหมไปหน้า ผมคิดไว้อยู่แล้วผมคิดไว้อยู่แล้วไงก็ยืนรอมันก็จะเสียงจะตีเฮ้ย
เวรกรรมตามฉันแล้วเวรกรรมตามฉันแล้ว
โอ้ยกูเนียนจัดกูเนียนจัดถอยถอยถอย ว้าจับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังกอดตีกูดิ
เมื่อกี้หารูไม่เจอ
เฮ้ยตีอะไรล่ะครับหารู้ไม่เจอเหรอไม่เป็นไรนะพี่สาวอุ้ยอะไรเนี่ยมึงมาดูกูทำไมเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เมเปิล อ๋อเมเปิลเมเปิล
โอ้
let's go ดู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 วันแทบก่อนเลยครับไปทะลุร่างทองทะลุร่างทองไปก่อนนะครับสองนะครับดูกูเจ็ดสองดูกูเจ็ดสองรอบนี้กูไม่พลาดแน่นอนดูกูเจ็ดสองดูกูไว้ดูไว้เต็มสองตานะสามสองหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองโอ้ยไม่ได้เอาดิกูพับเอาดิกูพับไม้เอาดิกูพับไม้อุ้ยเหี้ยอุ้ย
อืม
ว้าแต่ ไม่โดนไม่เป็น step เป็น
โอ้
step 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 เดี๋ยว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 กูว่าทันมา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 
โอ้แต่
ว้าจับโดนโดนกูไปโดนกูไปโดนกูไปเบาแล้วไงรอบสองได้แล้วกันมาสามรอบติดอุ้ยให้โดนกูหลอกเฮ้ยไปไหนนะคุณไปไหนแล้วนะอุ้ยบิงไหมเนี่ยเฮียอย่าทำตัวอย่างงี้กูไม่ชอบไปละจูนโอ้ยเดินติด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 คือโอ้ยโอ้ยไม่ชอบไม่ชอบเลยโอ้ย ดูดูกูใช้จิตวิทยานะดูดูดูกูใช้จิตวิทยา เจี๊ยบยาใจดักโอ้ยเหี้ยไม่กลัว เจี๊ยบยาไปลุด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 เดิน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 โอ้โห
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอก
โคตรโหด ยังโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะเนี่ยรอเรือสระอารอยักษ์เลย ก็รีบหนีเร็ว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 อย่ามีบิงไอ้สัตว์ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้าว แล้วก็ ติดกูอีกเอาตีไหมโอ้เอาโดนกูเฉยเอาโอ้เอาเอาเอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะไม่เอาแล้ว โอ้ยโอ้ยตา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 ยโอ้ยตัวนี้วิ่งไปจังวะไอ้เหี้ย โป๊ะปะวะเฮ้ย ไอ้เหี้ย ให้ยาใจใจ อ้าวเร็วเร็วแบกอ้าวยกโอ้ฮะ บล็อก hitbox ตัวนี้มันกว้างอยู่แล้วนะผมว่านะว่า hitbox ตัวนี้มันกว้างยิ่งกว่าประเทศชาติไทยเจริญนะผมก่อนเลย
ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่สาวพี่สาวระวังนะ โอ๊ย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 รถไฟ
รถไฟร
โอ๊ยรถไฟ
ถไฟรถ
โอ๊ย อะไรอีกอะ มาดิมาดิมา ไปไม่โดนตายอยากเออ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 หลบไอ้ยะอ้าวอ้าวไม่โดนหรอกชาตินี้ ใจมันนิ่งจังวะเฮ้ย เนี่ยอุ้ย โดนถึงโอ้ชิตเจ็ดสองโอ้ชิตปังโอ้ ชิตโคตรเท่ ไอ้เหี้ยเจ็ดสองไปพับไม้เสร็จหน้าด้วยไอ้เหี้ยโหดจัด เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ทำอะไรอะน้องยากน้องระดับพี่มันระดับหัวโจกหัวโจกแก๊งอะตีไม้ตีไม้อีกสักรอบเออหัวโจกแก๊งอะขอเจ็ดเครื่องได้ไหมขอเจ็ดเครื่องได้ไหม เฮ้ย โดนถึงอ้าคิดว่าจะตีโดนเหรอคิดว่าตีโดนเหรออ่านชื่อด้วยครับคาวบอยอะไรคาวบอย EU เก้าเก้าเก้า เออมาดิมาดิมามาดิมามาดิมาอ่านชื่อด้วยครับ โอ้ยโดนได้ไงเนี่ย มันก็ไปแล้วสุดหล่อของพี่ ปังเอาไม่โดนไอ้เหี้ย เฮ้ยเออยาวยาวยาว เฮ้ยเยี่ยมไหม สวยน้อง เฮ้ยไอ้เหี้ยแมรี่เอาผู้ชายก็เออตายอยากเออเอาดิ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 เอามาอุ้ยเชี่ยเชี่ย ไปแล้วเจ้าเล่นฝั่งนี้ดีกว่าเล่นฝั่งนี้บ้างดีกว่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เฮียกระจกหมดพอดีตีไม้ โอ้ย โอ้หิวเนี่ยอุ้ย
อยู่นี่
มาดิ โอ้ออกห่วงนะออกห่วงเร็วขอนะครับโอ้ยแม่งเก่งจังวะเฮีย มาดิมาดิมามาดิมาเออเอาเอามึงไม่ไปอุ้มจริงเหรอ
ทำไมเขาไปดูดเครื่องห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตายอยากเออมาดิมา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  มาดิมาเออเฮียแค่นั้นแหละ เออ
เก้า
เออแค่นั้นแหละโอเค
เก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
เก้าเก้าใช่ไหมเดี๋ยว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 เอาไงวะมันกลับไปอุ้มอ่ะมันกลับไปอุ้มอ่ะ
เขาอุ้มเขา
มันกลับไปอุ้มอ่ะกูต้องมันแถบกูดูกูต้องมันแถบกูดู
อุ้ม
วันแถบก่อนเลยครับโอ้ my god โอ้จ้า ช่วยด้วยโอ้โดนถึงแหมกลับเข้าบ้านเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียว่ะ ดูรถไฟถ้ารักกูจริงกรุณาชนโอ้สวยดิ โดดโอ้เชฟโบ โอ้ย เฮ้ยนี่ไงล่ะ นกเสี้ยววีไปก่อนหายไปแล้วโอเค ตายอย่างนี้โย่อ้าวยังก่อนวิ่งมายังอ่ะวิ่งมายังยังไงเออเอาดิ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 วิ่งมาดิเฮีย รอเฮียอะไรล่ะ
คุณลูกมันมา
เออมาดิมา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 รอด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 ดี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 ทำดีทำดี
เอ้า อะไรวะ
ยังไงเอาเฮียเกิดใหม่แล้วไงล่ะกูเกิดใหม่ได้ครับโทษที เกิดใหม่นะครับโทษที ตีไหม ไปอ่ะเออไปก่อนไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาเครื่องละหนึ่งเครื่องละหนึ่งเครื่องพี่สาวระวังพี่สาวระวังโอ้ยบิงบิงบิงโอเคเสียเสียบิงแล้ว
โอ๊ะ โอ๊ะโอ๊ะ
เฮ้ยโอ้ยกลัวกลัวกลัวไอ้กลัวกลัวกลัว
ฉันไม่ได้โดนวิงนะฉันโดนอันเนี้ย
อี ไม่ได้แค้นข่าวเราดีใจที่เจอได้ซ้ำหมออุ้ยเหี้ยวโอ้ยอุ้ยเอาเอา ไอ้เหี้ยโมแต่อ่านแชทโดนกูดิ จริงไงก็ไม่โดนอ่ะเอาง่ายๆเลย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> กลัวกลัวดูก่อนว่าถ้าคนดูน้อยไหมนะครับ เออแข่งแล้วไงดึงแล้วกันเออสวยแข่งแล้วไงดึงแล้วกันอย่าผมเลยพี่ชายดอดอ่า เจสอง เจสอง เออหาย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  อุ้ยลุมอยู่นี่คนดูเฮ้ยลุมอยู่นี่เฮ้ยเปิดไมค์ก่อน เฮ้ยคนดูลุมอยู่นี่ลุมอยู่นี่กรุณากรุณาออกประตูไปด้วยกูจะออกหลุมเฮ้ย ออกเร็ว ออกกันเร็ว กูออกหลุมเองกูออกหลุมเอง กูออกหลุมเองเออได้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 ออกไปเลยออกไปเลยเร็วเร็วเร็วด่วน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 จีไม่ได้เด้ง โอ้โหร่างทองเชี่ย แต่อยากอีโย่เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ด่วนจีไม่ได้เด้งเร็วน้องเร็วเร็วโอเคโอเคกูปิดไมค์แล้วมันน่าจะเข้าใจอยู่น่าจะเข้าใจกูอยู่น่าจะเข้าใจกูกูจะวนจนออกอ่ะเอาง่ายเลยกูจะวนจนออกอ่ะถ้ากูไม่ได้ออกกูกูจะวนยาวๆอ่ะเอาง่ายเลยเอาง่ายเลยนะกูจะวนจนออกอ่ะหลุมอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมได้ได้ได้กูจะวนตรงออกอ่ะเอาง่ายเลย เดินถึงออกออกออกเร็วเร็วเย้ เจสองผีโอ้เชี่ยตีไม้ตีไม้รอบ เออโอเค รอบนี้เอาจริงด้วย ฮ้าวอะไรล่ะจ๊ะมีบิงหรอ คิดว่าผมไม่รู้หรอคิดว่าผมไม่รู้หรอนี่คิดว่าผมไม่รู้หรอว่าคุณจะทำอะไรนะครับผม เยี่ยงไหมอ้าวเยี่ยงหางเยี่ยงหางโอ้ย เอาดิกูจะดึงไหม ฮ่าเอา ดูนี่นะครับเตอร์CowboyEU คนเดียวที่ทำได้ไปแล้วจ้า ช่วยปี <laughs> ไปแล้วจ้าช่วยปีอีสปอร์ตจ้าลงเลยลงเลยลงเลย จ้าอุ้ย เฮ้ยอะไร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 คิดว่าผมจะเดินแล้วช็อกเหรอตะเกียรอล้อแล้วดิคนดูรอล้อแล้วดิไม่ไม่ขาดเขาหมายไงเต็บแม่งอ่ะ เอาดิ เฮ้ย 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 เฮ้ยอ้าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าแต่อยากอีโย่ เฮ้ย โอ้ยเฮียอุ้ยกลัวไม้อยู่ไปเลยจุนมองหน้าหาเรื่องเออมองหน้าหาเรื่องไปก่อนครับรอเรือต้องสวยๆนะครับ อึ๊บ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 ตีไม้ ไปอ่ะเออกูรู้แล้วพี่สาวไม่กลัวไม้เฮียเจ็ดยามเจ็ดยาวเลยมันกูจะตายวะเฮ้ยยอดอยู่ เฮ้ยรอดอยู่โอ้ย โดนมา เจ็ดสองเออเสร็จกูมันทำอะไรกันน่ะโดดดึงเจ็ดสองเออ ว่าแล้ว ตีว่าไปก่อนไม่ว่าวะ ปังโอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยว้าวเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อยเร็วเปิดประตูหน่อยเปิดประตูเปิดประตูหน่อยก็ได้เร็ว อ้าวปังนี่ได้อยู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 ่ เอา อ้าวความงอมเริ่มคือความมาไม่ไม่ตลกว่ากูโดดทันป่ะเอางี้กว่า เฮ้ย กูโดดไม่ทันหรอกกูพูดไปงั้นแหละเฮ้ย ทำดีๆเออเราเป็นดารา เออหลบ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 เป้ โอ้ย นี่ไงนะนอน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 อุ้ยเอาทำไมนอนนะทำไมเป็นอย่างนั้นตายอยากยังก่อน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 มาดิมาดิมามาดิมา มาดิมา เออเฮียไปละจ้าไปละจ้า ลอกโดดอะไรอ่ะกูไม่โดดหรอกสเต็ปกูมันเยอะน้องฮัลโหลไฟนะครับกรุณาปั่นไฟนะครับCowboyEUเล่นยากนะครับ ใครก็ตามนะครับที่ยังอยู่ตรงนี้นะครับกรุณาปั่นไฟให้CowboyEUด้วยนะครับกูตาย ไอเฮล กูตายเจสองเอออย่างน้อยกูต้องพยายาม เดี๋ยวมาขอห้าเครื่องได้ไหม ขอเครื่องได้ไหม ไฮยะตีอะไรครับ เซเว่นปิดวันไหนก็ตายอยากอีโย โอ้ยเหี้ย
มันกดเร็วเกิน
เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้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 เฮ้ยสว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 ยดาโกโก้
โอ้ยออกเร็ว
เฮ้ยโคตรโหดไอ้สัส เฮ้ย
เล่นดีเกิน
เฮ้ย ดาโกโก้ ไม่เป็นไรกูเองมันอยู่ใกล้กูเนี่ยมันอยู่ใกล้กูพอดีอันนี้ไม่ได้ไม่ได้อ้างเลย อันนี้ไม่ได้อ้างเลยอันนี้ไม่ได้อ้างเลยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เรียกอ้างครับไม่ได้เรียกอ้างครับเขาวางเขาวางคุณรถเมย์เขาวางคุณรถเมย์
น้องงอก
เฮ้ยโอ้ยยังจะโดนอีก ไปไกลก่อนแล้วกันกูไปไกลก่อนแล้วกัน
ติดหาอะไรหรือเปล่า
โอเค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  one tap กูดูดู one tap เร็วพูดไปงั้นแหละกูหลอกไปงั้นแหละจิตวิทยาใส่ดาบกลัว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 มาดิมาดิมาเดี๋ยวกูจิตวิทยาไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจิตวิทยาไปว้าวมาดิมาดิดูกูจิตวิทยาอีกรอบดูจิตวิทยาอีกรอบ
คุณควงไว้ควง
จิตวิทยาใส่ดาบ one tap เออของจริงไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ
จริงูของจริง
น ไปแล้วจูนไปแล้วจูนสวยสวยสวยเรื่อยๆยาวๆครับเรื่อยๆยาวๆครับคุณมะเมครับเรื่อยๆยาวๆครับยาวๆครับเปไม้ไปก่อนตรงนี้กูไม่ชอบจะแจ็คโอ้ยเฮียลืมหมอกเขาดักเขาดักเขาดักเงาพันล่างว่ะเขาดักเงาพันล่างว่ะตายอยากอีโย่ ป้าไปเออเดินไปก่อนไอ้ผี
โอ้ยรู้แล้ว
ผีหลอกวิญญาณหลอนไอ้เหี้ยเดินถึงอ้าวทำอะไรล่ะครับ เจ๊สองอ้าวเจ๊สองอ้าวโดนโดนแล้วก็ โอ้ยสวยสวยสวยเจ๊สองโอ้ my god โดนดึงโอ้ my god ไปแล้วโจ เจ๊สองโอ้ยเหี้ยตายดาวโคดาวโคดาวโคยังมีเหลืออยู่ไหม น้องยังมีเหลืออยู่ไหมไปแล้วจ้าฉันยังเหลือทีหนึ่งให้ดาโกโคฉันยังเหลือทีหนึ่งให้ดาโกโคโดนดึงอุ้ยเหี้ยเอาเหี้ย
รู้ สกิลอะไรขึ้นอ่ะ
มาดิมา มาดิมา เฮ้ยเหี้ยมันหลบกู หลบกูเฮ้ยมันหลบกูเฮ้ย อ้าวเหี้ยทำไรล่ะ มันตีก็ยี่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  โอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคโอเค อย่าทำเขาโอ้ยไอ้สัตว์กูตาย ระดับกูแล้วจะไม่ได้ได้ไงล่ะไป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 ต่อไปต่อโอ้ย ไปชื่อเพื่อนพี่สาวอ่ะตอนเนี้ย เร็วเร็วเร็ว โอ้ยเหี้ยเอา เดี๋ยวนี้รอเหี้ยล่ะอ๋อ อ๋ออ๋อ one tap โชว์แล้วกัน
สิริรออะไรล่ะ
one tap เออขอแล้วกันนะครับเดินลืมเดินคุณสุรินลืมเดินเอาดิมาดิ
รออะไร
one tap ขอได้ครับ สองรอบติดว่ะในแรงไอ้เหี้ยสองรอบติดในแรงนี่มันโหดจริงๆเลย
เออทำไมฉันปิงอ่ะทำไมฉันปิงอ่ะ
กูนี่มันโหดเกินไปว่ะ วางหัดเดินเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เลขเก้าปิง
Holy shit man เฮ้ยเอาช่วยปีสัตว์เราเหี้ยล่ะช่วยปีดิเหี้ยเราเหี้ยล่ะไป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  เอาตายยากไม่เอามาเหรอตัวทีมามาดิมา
เวลาเยอะ
มาดิมามาดิมามาดิมา คาโซ ปังโอ้ นี่เอานี่กูช่วยกับมือดีกว่าผมว่าช่วยกับมือน่าจะ safe กว่า ไม่เอาอ่ะ <laughs> เอาช่วยปีสปอร์ตไปแล้วจ้า ช่วยปีสปอร์ตเอา one tap อ่ะรอบนี้กูต้อง one tap อ่ะ one tap ออกเลยครับเออเมมเมมเมมรอตั้งนานกูเมมรอตั้งนานกูเมมรอตั้งนานมาดิมามาดิมามาหาการมาหือมามาหาการเป็นไม้ไปก่อนสัตว์อย่าพิงรอโอ้ย จากอียูเออโดดยัง <laughs> โดนกูหลอกโดนกูหลอกไปทั้งเพอะ ตีไหมตีไหมอีกรอบเออเฮียตอนนั้นพอ
มันใส่กระจก
ตอนนั้นพอ ไปแล้วตีเบ้าเอ้ยยังไปไม้ก่อนสัตว์อย่าวิ่งพอกูเชื่อ
ตรงนี้ เขาเขามากระจกกระจก
กูเชื่อกูเชื่อ กูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อ
ไอ้คนหวานมันจกโอ้นี่ไงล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 ง
อู้สเต็ปไหนวะไอ้เหี้ยสเต็ปไหนวะเฮ้ย เฮ้ย ลงอยู่นี่ไงโอ้ยปล่อยฉันไป ปล่อยฉันออกไป จากความสัมพันธ์ในสักที เฮียแม่งแม่งไฟกูด้วยเฮีย ดูดกูอย่าดูดกูอย่าดูดกู <laughs> ตีไม้เฉยเฮียอ๋อ เอาเอา โอ้โหแม่งใจนิ่งจังวะเฮ้ยขอได้นะ เฮ้ยจุดนี่กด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 เออกูเริ่มเข้าใจแล้วเจ็ดสองเออมาดิมาดิมาดิวิ่ง
มาเข้ามา
เฮ้ย เฮ้ยสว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 ยทันเป็ดด้วยกว่ากันแล้วแหละตายอยากเออมาดิมาดิ ตายอยากอีโยเออเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะนะครับ หลบแมวแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลตายอยากเออกดความความเร็ว ความเร็วยิ่งเดอะแปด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 เฮียกดไปติดเฮียอะไรเลยสัตว์เอ้ยยักช่วยได้ไหมหรอกเออทันปะ ทันปะวะไอ้เหี้ยเอ้ย สวยสวยทัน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 เออ ตลกมากกดติดตามเลย ยอมแพ้ ให้ยังยอม ไอ้โอ้เหี้ยเอาเหี้ยเอาเอาตายได้ไงอ่ะ อ๋ออียูรักเพื่อนที่สุดอียูรักเพื่อนที่ส
ไม่ ขนาดนีุ้
ด
เครื่องมันไม่ขนาด
อียูรักเพื่อนที่สุดอียูรักเพื่อนที่สุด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 เลยเอาดิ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 เฮีย
ไม่หมดแล้วไม่หมดแล้ว
พี่สาวเออ มึงอุ้มอะไรอย่างงี้ครับมึงอุ้มมาใหม่นะครับฮัลโหลวัยรุ่นเห็นนะเนี่ย ทุกคนดูนกเซียววีกูไว้เอาไงเอางี้ดีกว่า เฮ้ยนี่ไง
สวยสวยสวย
โดนกูนกเซียววีไว้ ปังโอ้ยมาดิมามาดิมามึงจะทำบั๊กใส่กูเหรอมึงมาดิฮ่าฮ่าทำบั๊กใส่กูเหรอมาดิเฮ้ยไอ้สัสโอ้โหทำได้ว่ะมึงมึงนี่เก่งจริงเลยว่ะยาวได้ไหมทั้งนั้นอ่ะ ตีไปโอ้ยปัง ไปแล้วจ้าเดี๋ยวจูง่ายเชื่องโชว์โชว์คุณแปลงก็ได้โอ้ย แตกอี โยเออโอเคได้อยู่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 เฮียไม้อยู่ไหนวะเฮียไม้อยู่ไหนวะเดินดึงไปแล้วจ้า โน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 เฮ้ยเฮียตรงนี้ว่าไงดี ฮับฮับเฮ้ยเฮ้ยจะสอบไปก่อนเดี๋ยวกูจะสอบไปก่อนพี่ยังงงพี่ยังงงเลยนอนนอนผู้ไล่อยู่ใกล้ฉันผู้ไล่อยู่ใกล้ฉันผู้ไล่อยู่ใกล้ฉัน เฮ้ย ได้ได้พูดบูทใหม่ท้ายไลน์นะครับได้พูดบูทใหม่ท้ายไลน์นะครับเดินถึงไอ้จ้าโอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียโอ้โห ไอ้ยาใช่ใช่อุ้ยเฮีย ว่าจะฟักอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรไม่รู้ผีงงคนงงตีไม้โดดเออ ตีไม้ ตีไม้เออโอเคโอเคเฮ้ย ไปอ่ะเออได้อยู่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 สเต็ปกูมันดียิ่งกว่าพระรามแปดพระรามเก้าเดี๋ยวแต่พระรามสิบเท่านั้นแหละที่เอากูไม่ลง เฮ้ย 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 โอเคได้อยู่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเอามันเอากูเฉยเอาไม่เอาคนอื่นสิ โอ้ยเปลี่ยนใจง่ายเนาะมึงเปลี่ยนใจง่ายเนาะเฮียเป็นคนใจง่ายเหรอเรา อย่าทำคุณเจอแปง <laughs> ตีอะไรเหรอครับตีอะไรตีอะไรเหรอครับคุณเจอแปงเดินเองเดินเองเดินเองผมหนัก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  <laughs> หนักหนักหนัก skin สวยเกินตายอยาก EU แล้วไงไม่ตายแล้วกันกูมันตายอยากครับทุกทีไป วัดจ้า ไอ้เหี้ยโอ้ เอฟ ซี เก่าด้วยเออเดี๋ยวกูหลอกไปก่อนเดี๋ยวกูหลอกไปก่อนเดี๋ยวกูหลอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจมันนิ่งอยู่ใจมันนิ่งอยู่ใจมันนิ่งอยู่เดี๋ยวโชว์โชว์โชว์จูห้าเครื่องไปครับคุณโชว์แปงคุณรู้กันดูไว้คุณเกตเวย์เอาทำดูไว้ดูไว้ดูไว้เลยดูไว้ให้ดีเลยดูไว้ให้ดีเลยมา ไปไปไป มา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 หมูเด้งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมูเด้งครับตายอยากฮะโอ้ นกเจียววีอุ้ยเฮียอุ้ยเฮียโอเคนะผมทมพับผม วัดแท็บ <laughs> อยากกดมันแท็บอ่ะ
ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกนะครับสิทธิ์มือขวา E U ยังไม่มีนะครับรออยู่นะครับนะอยู่ยกแล้วสิทธิ์เลี้ยงช็อกโกแลตยังไม่มีนะครับโล่งเลยครับแล้วก็สิทธิ์เลี้ยงที่ฉีดคอของคุณน้ำพานคุณชิโนะคุณพีเฮและคุณลอมซี่นะครับแล้วขอบคุณ member ทุกคนที่สมัครใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับ